มันปั๊มจากเข้าบ้านรถคุณดู
อืม มันเข้าไปจุดแล้วเหรอ
อ๋อมันเข้ายากแล้วมันติดพุงแล้วนะ
อืม
อืมแล้วโวยวายทีนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ได้ไปอยู่วัดแล้ว อย่าไปกัดมันนะ มันลืมแบบมันลืมแบบ เรื่องมีอะไรทุกๆแหละนี่แหละตุ้ง แล้วจำหน้าเขา ใส่คาบานไม่ได้ไอ้ตุ้งเลียด หืม
พอมันยิงเขาตายนั่นเจ๊ถึงทีนี้ชาวบ้านพวกบานานแขกมันไม่ยอมเนี่ย มาทวงไปอำเภอ ตกลงว่าทาง
หืม
เนี่ยอำเภอก็บอกใครมีหอยมีอะไรทุกคนมีสิทธิ์หาห้ามจับจองเป็นเจ้าของ รถพอได้ลงหอยพอตั้งพวงพอดี
เอาอย่าไปกัดมัน
เจ๊ง
ว่าไม่นานคาดถ้ามันกัดปันนี้นี่ อืมอือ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 ติดปุ้งอืออืออือ อืออืออือ มึงไปลดความอ้วนแล้วมันจะได้ข้าวได้ เดี๋ยวไอ้ตุ้งแกวนลดความอ้วน
พอแล้ววันนี้น้ำไปไกลแล้ว
เออจ่ายค่าบ้านไม่ได้เลยอ๋อหน่อยค่าบ้าน เลี้ยงมากว่าอยู่หน้าบ้านไม่ใช่อยู่ไหนบ้านเออ เออ อืม เออทำใจตาเหว่าววน แต่ลาวลงอ๋อลงออกมานะลูกออกมาออกมา ออกเออออกมาเลยลูกออกมาเร็วเออออกมาเร็ว อืมวันนี้ก็อยากข้าวไปแม่เอ้ย นางนายเอ็นดู
ดีกัน